มีน้องเอิญ ฮัลโหลน้องเอิญสวัสดีครับ
มาแล้วครับ ครับนมัสการนะครับมาแล้ว
สวัสดีครับคุณป้า
โอ้โหที่เพิ่งเกิดบนป้า
ป้า
ใจเย็นใจเย็นไม่ใช่ป้า
ป้าทำอะไรอ่ะ ไหนหลานอยู่ไหนยังเห็นหลาน เอาป้าแต่งงานแล้วเหรอเมื่อกี้แหวนมั่นใครอ่ะ
ครับ นมัสการด้วยนะครับ เด็กทุกรูป
ยังจำเลยนะ
นะ
อ๋อ
รูปปักปัก
ครับผม อันนี้เป็นพยาบาลหรือเปล่าครับ เป็นคนไข่ดิ โอ้กระดุมเป็นโคตรใหญ่ โอ้ยป้าหัวเราะอะไรเนี่ย
แม่งดูนี่
ไปว่าเพิ่น
โอ้ถ้าหน้าป้าเทียบกับปีผมเท่ากันเป๊ะเลย
อนุญาตนะครับกับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง
หน้าป้าไป ไอ้บุญไอ้เหี้ยป้าพ่ออ่ะ
โอ้ ใจเย็นใจเย็น
ไอ้วุ้น วุ้นไง
<laughs> อย่าพูดดังสิห้วย เสียงออกเข้ามาเต็มๆเลย
เฮ้ยอะไรวะ
โอ้พูดเสียง
ไม่รู้จิตใจเพราะสวนฮัลโหลน้องเรียนช่างเหรอตีผมปะตีผมปะ อะไรหัวหยอง ไอ้หยองไอ้หยอง
เอ๋พอเปิดกล้องก็เจอไปว่าเป็น
นี่ฮัลโหลสวยหัวเธอ
เปิดกล้องไปเจอเป็นพระเณรได้ว่าไงฮะ
เฮ้ยมึงคนแม่ชื่อเปิ้ล นะ
เอาหรือก็ผู้หญิงผู้ชายเหรอ
เฮ้ยแม่พี่ชื่อเปิ้ลไหมครับ แม่ใครชื่อเปิ้ลมีไหม
ฮัลโหล what your name ไอ้หัวโล้น
มีแต่กระเทย
ฮัลโหลบางได้ยินปะ user โอ้ยเพิ่งสมัครโห
เฮ้ยเบอร์โทรอ่ะ
ไอ้อ้วนคอดำน้ำไม่อาบ คุย
โอ้มีกระเบ้า
เอ้ยฮัลโหล ไอ้บางไม่เห็นไม่ดี เฮ้ย ฮัลโหลน้องปิดกล้องทำไมวะ เออกลัวพี่ดิ ฮัลโหลเธอโอ้ยกระเทยแม่งเอ้ย
ทำไม
เฮ้ยคอมึงมันมีสองอันเหรอ
ฮัลโหลพี่สวัสดีครับ
ไม่พร้อมอีกแล้วครับท่านผู้ชม
ครับ
มันมีแค่เดียว
เมื่อสักครู่เหมือนจะพร้อมนะครับ
พี่ต้องเปิดกล้องคุยกับเขา
มันมี
พอมา
พี่ลองเปิดกล้องดิ
ตอนนี้
สองเส้น
เริ่มจะไม่พร้อมแล้วครับ
มีตรงนี้
ฮัลโหลพี่บีม
เป็นเส้นมาอย่างเงี้ย
เอาเต้นครับเต้นเต้นเต้นเอาเต้น
แล้วก็เนี่ย
อ๋อมาแล้วครับ
เต้น
มันก็จะมีตรงกลางเป็นร่องกระดูก นะ
เต้นจริงเลยเว้ย กูสายตูด
มันไม่ได้ตรงกันนะมันเบียด
ฮัลโหลเพื่อน
เดี๋ยวมา
ครับทำอะไรอยู่ครับ
มันไป ของกูแม่งมีเส้นเดียวไม่รู้ไป
จะถ่ายใคร ฮะ
ที่เหลือก็เส้นเลือด
จะถ่ายหน้าต่าง
โอ้โห
โอ้เสียงออกหรือเปล่าเนี่ย
ฮัลโหลพี่ชาวบ้านให้ดูหน่อย
โอ้โห ครับท่านผู้ฟังรับได้ก็รับเอา ไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะครับ บรรยาย วิชาพุทธประวัตินะเสียงที่ออกไป
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เสียงอันไม่พึงประสงค์
แสงกลางยังโดนเทปัดเป๋เหลืออะไร
อ่าปัดยิงครับ อุ้ยหน้าเหมือนจังเลยตาเหลีย
ก็ รับฟังเอานะครับ
มึงร้อนซ่าจีเลย เราไม้ ชวนเรา
ลดเสียงกันด้วยนะครับผม
อ้าวใช่ป่ะจ๊ะตกดี
ยินดีต้อนรับอีกรอบหนึ่งนะครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
กับ วิชาพุทธประวัตินะครับ
อุ้ยทำไมพี่สวยจังอ่ะผมขอเฟซมองข้างได้ปะ
ของ ระดับมัธยมศึกษาปีที่1ครับม.1 ครับภาคเรียนที่1
เฮ้ย
นะ
โอ้พี่
ปีการศึกษา 2568 นะครับ
พี่อยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัดไหน
ไปรถเลย
เทอมที่ 1 นะครับ
สุราษฎร์เหรอ FC
ประวัติอยู่ในหมวดของพุทธศาสนสุภาษิต
อินเดีย
เก็บ
นะครับ หลักธรรมในทาง
ที่เราบูบี้กันมาเยอะละเราบูบี้
พระพุทธศาสนา
เรียนเอา
ฮัลโหล
เรื่องพุทธศาสนสุภาษิตในหมวดนี้นะครับ
ครับผม
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1 ครับ
ฝรั่ง
ดีไหม
Hello, what's your name? What's your name?
เอาเก็บแล้ว
ก็ จะให้นักเรียน
What's your name?
นักศึกษาคิด
What's your name?
ให้เห็น
How old are you? How old are you?
สิ่งเห็นในรูปในภาพเหล่านี้
เหลือ 4% น่ะ
My name. Oh, okay.
ไม่ได้หลาย
Nickname is Icy.
ถ้าถามว่า
เจริญพรนะโยม
สุตะทะนันจะโหติ
อาตมา โยมอาจจะอาตมาก็ได้นะ
นี่ก็ อธิบายได้ยังไง
ลงโกโก้ลงโกโก้พวกนี้
เฮ้ย
สุ
มันจะมานี่
ตะ
ฮัลโหล
ทนันจะโหติพุทธศาสนสุภาษิต
ลงโกโก้อานาซาเกะ
สุ
โอ้ภาษาครับ
ตะ ทนัจจะโหติก็โดยความหมายครับ คือความคงแก่เรียนเป็นทรัพย์อันประเสริฐนี่ถ้าโดยความหมายนะแปลเป็นไทยแล้ว
เอายกนิ้วกลางใส่ผมอีกพี่
นะครับ
เฮ้ย
สุตตะธนะจะโหติเนี่ยภาพ
น่ารักด้วยโอ้โหโคตรน่ารักอ่ะใครวะ
ที่เห็นใน นะครับ PowerPoint
เอาก็พี่หล่อเกินไง
พอดี เอาขึ้นไม่ได้หน้าจอไปแล้ว
ไม่น้องใครเกาะหลังคา
การเชื่อม
มีสายชาร์จไทป์ซีไหมอาจารย์
น้องสูบม้ากันเหรอเนี่ยน้องสูบม้าเหรอ
การเชื่อมนะครับ การเชื่อม
สูบม้าเหรอทำไมน้องหน้าเหมือนกองเพลงจังเลยอ่ะ
การเชื่อมสาย ไม่ถึงครับเนี่ย
โคตรแรงอ่ะ
น่าจะเสียแล้วมั้งนี่
อาจจะยังนะ
เป็นไหนแล้ว หาไม่เจอแล้ว
อาจารย์น่าเอาขึ้
เฮ้ยหน้าน้องเหมือนตลก
นโทรทัศน์เหรออาจารย์
น่า สายเชื่อม เนี่ยม.1 นิมนต์นิมนต์นิมนต์
เฮ้ยนอนหา
นู่น
ไอหลังดีปะ
ครับ
ไม่ยินเราพูดเลยแต่ไม่ฟังไม่
นะครับ สายเชื่อมขึ้นหน้าขึ้นจอไม่ได้ น่าจะ ปัญหาอุปสรรคนะครับ นะฮะ ก็เลย จะมาคุย
เฮ้ย
ใน PowerPoint
มึงเรียนมึงก็เรียนไปสิมึงเล่นโทรศัพท์ทำไม
ใจเย็นเลย
เว้ย
ก็อยากให้เห็นด้วยนะครับ
ค่อยเล่นดีกว่า
พอดี หน้าจอนี้ก็
คนดีที่สุดในวงการขึ้นแล้วนะ
เห็นเฉพาะผู้ที่เข้ามาบรรยายนะครับ
ไป กีซ่า จะเล่นโอมิแม่งมันเลย
ก็ยินดีต้อนรับกับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง
โอมิมันเจอคนดังนะ
ในขณะนี้ด้วยก็แล้วกันเนาะ
เดี๋ยวมือแล้วมึงว่าสุดมึงว่ามึงลั่นเนี่ย
ก็ให้ท่าน เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ
นี่จะเรียนสเก็ต
ผ่าน ทางหน้าจอโน้ตบุ๊กของกระผม ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่า ก็เห็นบรรยากาศ ใน ช่วงนี้ครับบันทึกไว้ ในการบรรยาย ให้ได้ฟังด้วยได้เห็นภาพประกอบไปด้วยบางส่วน ในวิชาที่ กับผมครับจิรธรรมหอทองได้รับผิดชอบ อาจจะมองเห็นแค่ภาพนะครับก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ก็เอาบรรยากาศภายในห้องมาพูดคุยให้ฟังสดๆนะครับเสียงบางสิ่งบางอย่างอาจจะแทรก เข้าไป ก็ไม่เป็นไรเนาะ ถือว่าเป็นบรรยากาศ
อากาศยามแลง
การเรียนการสอนได้พักบ่ายกันแล้วกันเนาะครับเนาะ บรรยากาศยามแลง ยามบ่ายนะครับ
แล้วการเล่นเกมอ่ะมานี่ดิ
เดินแล้ว
เดี๋ยว
ต่อด้วยนะเข้ามานี่มัน
ทำอะไร
โจลโม
นั่งฟังอาจารย์แล้วก็นั่ง
จริงหรือเปล่าเล่นเกมอ่ะ
โจลโมโจลโม
นะ
เข้ามาเข้ามา
แต่ว่าไม่ศักดิ์สิทธิ์จะไม่ที่อาจารย์พูดไว้อ่ะ เราไม่ได้กลัวเลย นะ
เข้ามานะครับ
คุณวะ ปิดเครื่องอะไรยึดไว้ ไอ้อาร์ตี้เล่นด้วยหรือเปล่า มาเล่นเกมหรือทำอะไรเบอร์นี่ของท่านเมียนี่เล่นเกมทำอะไร เมื่อกี้คุณเล่นเกมคุณทำอะไร
ในภาพก็จะเห็นเป็นรูปดอกบัว พระพุทธศาสนา
เล่นเกม
หมดเรื่องนี้นะครับพุทธศาสนสุภาษิต
มาเล่นเกม แปลว่าไม่ได้ เอามานี่เอาไปเก็บไว้ เอาไว้ไม่ได้
ขึ้นจอไม่เห็นนะ มาทางนี้ก็ได้ครับ พอดีผมเตรียม ภาพอันนี้ฟังเอาฟังบรรยายไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยว ถ้าท่านมีเครื่องสื่อสารกลับคืนมาแล้วก็สามารถไปดูอีกรอบหนึ่งก็ได้ ผมก็จะส่งเข้าไปที่ท่านมีกลุ่มโรงเรียนไหม
ไม่มีครับ
ท่านมีเฟซชื่อเฟซผมไหม
ก็มีครับ
อาจจะไปทวนก็ได้ครับเนี่ย ทวนก็ได้
โอ้ยไม่มีตัว
นะก็ถ้ามีโอกาส ได้กลับมา <laughs> ก็ไม่เสียหายครับได้บันทึกภาพไปด้วยฟังเสียงไปด้วยนะ ก็เป็นรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งครับก็ได้มา มาฟังเนี่ยตาดูหูฟังอย่างน้อยก็ฟังผมได้เห็นผมรูปหล่อไหมครับ หล่อที่สุดในโลกแล้ว อย่างน้อยก็พูดจริง พูดหล่อก็หล่อไง เอาฟันหล่อไหมล่ะ หล่อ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  หล่อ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 ที่สุดแล้ว ฟังเอานะครับพอดี การเชื่อมต่อ ขึ้นจอไม่ได้นะ สายเชื่อมอาจจะไปแล้ว ตอนที่ท่านใช้รีโมทกดโดนอะไรไม่รู้ ต่อไม่ติดเลย ต่อนะครับ ในพุทธศาสนสุภาษิต วิชาพุทธประวัตินะครับ หลักธรรมในทางพระพุทธศาสนา หมวดนี้นะครับ ก็ในภาพ PowerPoint ที่บรรยาย กับพูดถึงพุทธศาสนสุภาษิต สุตตธนะจะโหติ แปลว่าโดยความหมายพุทธศาสนสุภาษิตโดยความหมายก็คือ พุทธประวัติครับม.1 ม.1 ครับ
มีแค่นี้
สองรูปเองวันนี้มาสองรูปครับ พุทธศาสนสุภาษิตนะครับสุตตตนะ จะโหตินะครับ
อาจารย์ไม่เปิดนะของ เปิดไม่ได้
บอกว่าสายเชื่อมอุปกรณ์เชื่อมไม่ติดมันเสีย มันเชียแล้วเข้าใจบ่ได้ยินไหมเนี่ย
มันไม่รู้
รอบที่3เลย มันเชียแล้ว เสียแล้วครับ แปลว่านะครับ สุตตตนัจจะโหติแปลว่าความคงแก่เรียนเป็นทรัพย์อันประเสริฐนี่ย้ำรอบที่2นะครับ เป็นความหมายที่ดีนะครับ ความคงแก่เรียนเป็นทรัพย์อันประเสริฐนี่ก็เช่นการตั้งใจศึกษาแล้วเรียนเนี่ย เพื่อที่จะมีความรู้ไว้ประกอบอาชีพในอนาคตนั่นเองเนี่ยตรงเลยครับ ในภาพนี้ พุทธศาสนาสุภาษิตรูปที่สองท่านบอกว่า กัต สักกัจจะกะระนัง มหันตะภละทายกังทายกังนะครับ สักกัจจังกะระนังมหันตะภละทายกังเนี่ย หมายความว่าแปลว่าการกระทำด้วยความตั้งใจ ให้ผลยิ่งใหญ่เสมอเนี่ยนะ เช่นความพยายามในการฝึกหัดขับรถจักรยานจนสำเร็จเนี่ย ก่อนที่ท่านจะจบ คำถามครับก่อนที่ท่านจบป.6 นี่ท่าน ปั่นจักรยานเป็นหรือยัง
ไม่
เป็นแล้วบางรูปเป็นบางรูปยังไม่เป็น
ก็เป็น
เป็นอยู่นะครับการฝึก ปฏิบัติฝึกหัด ปั่นจักรยานนี้ท่านตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ
โอ้
ยกล้อ
ยกล้อ
ก็ไม่ตั้งใจ
ก็ไม่ตั้งใจ
แต่
ก่อนที่จะท่านจะฝึกหัดท่านตั้งใจท่านสนใจหรือไม่สนใจ
ขับมั่ว
ครับผมว่า
ขับลมไป
บางทีก็ขับลงคลองบางทีก็ขับเข้าป่า
<laughs> แล้วปัจจุบันขับแข็งหรือยังเป็นหรือยัง
ยกล้อได้
ก็ไม่ได้สนใจ
ยกล้อได้
แสดงว่าพอขับได้แล้ว ก็หมายความว่า ในการกระทำนั้นก็มีความ พึงพอใจหรือมีความตั้งใจอยู่ในประมาณหนึ่งนะ ความตั้งใจนั่นแหละครับก็จะ ส่งผลให้เรา ทำอะไรก็ สามารถ สำเร็จผลอันยิ่งใหญ่ได้เสมอครับนะ จะตรงพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่าสักกัจจะ
สอบหนึ่ง
กรณังมหันตะพละทายกังนะครับ
ทำงานเดียว
แปลว่าการกระทำด้วยความตั้งใจ ให้ผลยิ่งใหญ่เสมอนะ ยกตัวอย่างเช่นก็คือความพยายาม เรื่องใดเรื่องหนึ่งในการฝึกหัดเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะยกตัวอย่างคือ การขับรถจักรยานจน
ไม่
ขับเป็นจน ผลสำเร็จได้รับผลสำเร็จก็คือปั่นจักรยานได้นั่นเอง
ไม่
ทีแรกก็ปั่นผมก็หัดปั่นตั้งแต่เด็กก็ปั่นล้มบ้างนะเดี๋ยวล้ม
ไม่มีโทรศัพท์
ได้เลิกกันอ่ะ
ก็ อีกประมาณ20นาที นะ
เร็วๆหน่อย
ครับเพราะว่าให้เข้าก่อน
ได้ไปโหลดเกม
ยี่
เอ้าก็โหลดเกมยังไม่เสร็จดิ
นี่ในภาพที่สอง ช่วงตอนต่อมาครับ ความเชื่อมโยงนี่ก็ได้อยู่นะครับ พุทธศาสนาสุภาษิตหัวข้อที่3ก็พูดถึง
มันก็ไปถอด
พหูนางปันทิโต
ได้การ
ชีเว
แล้วก็ไป
ฟังดีๆอันนี้ให้ฟังนะครับให้ฟังก่อนพอดีกัดเชื่อมต่ออันนั้น ขึ้นหน้าจอบอได้เป็นอะไรไม่ทราบเหมือนกันแต่ถ้าเราเปิดใช้โทรศัพท์น่าจะเชื่อมต่อได้พอดี เน็ตผมไม่มี รอก่อน ในพุทธศาสนสุภาษิตบทนี้ครับพหูนางปันทิโตชีเวนะครับ พุทธศาสนสุภาษิตบทนี้ค่อนข้างจะน่าฟัง หมายความว่าแปลว่าบัณฑิต ย่อมอุทิศตนเพื่อหมู่ชน เช่นในรูปภาพประกอบก็คือการบริจาคโลหิตหรือบริจาคเลือดเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีความจำเป็นนะ อย่างท่านมีโลหิตหรือกรุ๊ปเลือดอะไรท่าน
เรื่องอะไรก็ยังไม่กิน
แล้วตอบเหมือนกันไหม
มีกรุ๊ป A กรุ๊ป B A B กรุ๊ป O เนี่ย
กลุ่มซีด้วย
C
กุ๊ก X X X อ่ะ
โอ้
X X X
ตายแล้ว
เอาตายแล้วเนี่ย
กลุ่มแซดด้วย
กรุ๊ป Z ด้วย ในหลักของพุทธศาสนสุภาษิตนะครับ ก็เป็นหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านะของพระพุทธองค์นั่นแหละครับ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งกล่าวไว้ในรูปแบบของ ข้อความ ขนาดสั้นนั่นเองครับ แต่มีเนื้อหาและสาระอันลึกซึ้งนะครับ
อะไรขึ้นอ่ะ
นำไปเป็นข้อคิดในการดำเนินชีวิตได้เหมือนกันนะ บางครั้งพุทธศาสนสุภาษิตบางอย่างนี้น่าฟังครับ ฟังแล้วได้ข้อคิดสะกิดเตือนจิต ข้อคิดสะกิดเตือนใจได้เหมือนกันนะ ได้ความรู้เหมือนกันครับ ถือว่าเป็นอมตะธรรม เป็นธรรมรสก็ได้ นะ ประดับอภรณ์ทางจิตใจประดับความรู้ นะเพิ่มพูนสติปัญญาให้กับผู้ได้ยินได้ฟังได้ดีเหมือนกันนะ สุดสูสังลปเตปัญญังนั่นแหละครับการได้สดับรับฟัง โดยมาก ย่อม ทำให้ได้ เกิดกำเนิดสติ
ใครเล่นโทรศัพท์
เกิดสติปัญญาได้เหมือนกัน เกิดสติเกิดปัญญาได้เหมือนกันเพราะการฟังมาก
โทรศัพท์อยู่ไหนมา
ได้ยินมาก
ช่วยเข้ามา
นะได้ฟังมากได้ยินมากนะครับ ก็ได้ความรู้เยอะเหมือนกัน นะครับ พุทธศาสนสุภาษิตนี่ก็มีการรวบรวมครับจัดแบ่งออกเป็น หมวดหมู่ต่างๆเพื่อสะดวกแก่การ เรียนรู้ศึกษาค้นคว้าครับ อย่างเช่นเมื่อตอนเช้าเลยได้ยินว่าหมวดสามัคคี หมวดกรรมหมวดวาจาหมวดทานเหล่านี้ ก็พูดเรื่อง ความรักสมัครสมานสามัคคีในหมู่คณะอะไรเนี่ย นะครับ ในหมู่คณะถ้าสามัคคีกันแล้ว ทำเรื่อง ใหญ่ๆก็กลายเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างจะไม่ลำบากเพราะใช้พละกำลังสามัคคีกันมาก เรื่องใหญ่ๆก็จะสำเร็จไปด้วยดีนั่นเอง นะครับ อันนี้เป็นหลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนา และเอา
ไอ้วัด
พุทธภาษิต
แสดง
นะ ของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเป็นมาตรฐานการเรียนการศึกษานั่นเอง ความรู้พื้นฐานของการอ่านบาลีครับ นะ ก็จะมีพยัญชนะตัวใดที่เขียนโดดๆโดยจะไม่มีสระ ให้ออกเสียงอะไรครับสระอะไม่มีเดี๋ยวนี้ ให้บาลี โอ้เหลืออีกประมาณ นะครับ19เอา20นาที20นาที ครับ อย่างนี้ตัวอย่างครับ ปาฐะเนี่ยบางคนอ่านว่าบาทแต่ในภาษาบาลีให้อ่านว่าปาฐะ ภาษาไทยบางคนเขียนกอไก่ตอเต่าอ่านว่ากฎก็ได้แต่ว่าในภาษาบาลีก็จะออกเป็นกะตะนะครับกะตะเนี่ย ก็ ถ้าเราเรียนรู้นักเรียนหรือนักเรียนนักศึกษาเรียนรู้การ อ่านภาษาบาลีและสะกด และการสะกดสระบาลีเพื่อให้นักเรียนนักศึกษามีพื้นฐานสำหรับการอ่านพุทธศาสน
ตอนนี้มี
สุภาษิตได้ถูกต้องนั่นเองครับนะ ก็มียกตัวอย่างครับ ความรู้พื้นฐานการอ่าน
2,000แหละ
ภาษาบาลีครับ ปอปลา
ไม่รู้อ่ะ
สระอาทอทหารอ่านว่า
ปาสระอาสถาน
ทอทหารทหาร
ปา ปาด
ถ้าภาษาไทยบอกบาทหรือปาด แต่ภาษาบาลีก็จะอ่านออกว่าปา
ปาด
ปาถะ เพราะว่าสระอะ เนี่ย
แต่ภาษาไทยอ่านว่า
เขาจะ ปาด
ปาถูก
ปาโท ปาถะนะครับบาลีนี่ให้อ่านว่าปาถะ เพราะว่าสระอะนี่แค่เขียนทอทหารตัวเดียวก็เป็น ตัวอะไปนะครับถ้าเป็นอิ เติมสระอิไป แต่เป็นเอก็ออกเสียงเอไปปาเทปาทิอย่างเงี้ย
บาลา
ปาถะ
บาลา
นะครับปาทีถ้าเป็นสระอีก็ปาทีไป แต่ความหมายก็ จะ ไม่ตรง เนื้อหานะ เพราะว่า อักษรที่ไม่มีเครื่องหมายใดอยู่บน หรือล่างนะครับ แล้วก็ไม่มีสระใดกำกับไว้ให้อ่านออกเสียงนั้นเป็นสระอะหมดครับ ทุกตัวเช่นทอทหารเมื่อกี้ให้อ่านว่าถะนะครับเพราะไม่มี เครื่องหมายหรือสระกำกับ ส่วนพยัญชนะที่มีสระอื่นกำกับออกเสียง
ว่าหมื่น ที่ได้มาหมื่น
ตามสระนั้นเช่นปานี่ก็ออกมีสระอาด้วยก็ออกเช่นปาก็ ให้อ่านออกว่าปาไปเลยนะครับเพราะมีสระ อากำกับนั่นเองปาถะนะฮะ
จนไหนอ่ะ
ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่ครับ
ใครเถอะ
ความรู้พื้นฐานภาษาบาลี ถ้าภาษาไทยกตอ่านว่า กต กไก่ตอเต่าอ่านว่า
กาตุ
เนี่ยกะตุ
ตก
กดแต่ภาษาบาลีให้อ่านว่าอะไรครับ
โตตากุ
กะ
กะ
กะตะ ถ้ากอไก่ตอเต่านี่คือ อักษรใดที่มีตัวเดียว นะครับในภาษาบาลีให้อ่านเป็นอะหมดครับ กะตะอ่านว่ากะตะ อธิบายได้ว่าอักษรที่ไม่มีเครื่องหมายใดอยู่บน หรือล่างและไม่มีสระใดๆกำกับ ให้อ่านออกเสียงเป็นสระอะ ทุกตัวเช่นถะให้อ่านว่าถะนั่นแหละครับกะตะกะตะออกเสียงกะตะ เนี่ยบาลีจะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้ามี ตัวจุดข้างล่าง นี่ก็ออกเสียงไปอีกอย่างหนึ่ง ปัญญาปัญญาเนี่ย ปุญญังปุญโญเนี่ยมีสระโอ ปัญญังก็มีสระอัง
ไม่ได้
กลมๆอยู่ข้างบนนะฮะ
หากไม่รังเกียจฉัน
นี่คือภาษาบาลีนะฮะ
ในวันนี้เธอแสนเศร้า
แกไม่ได้
รู้พื้นฐานโอ้เสียดาย
ใจ แบ่งเบา
ไม่สามารถขึ้นจอให้ได้
แต่พี่บอล
อยากบอกว่าอ้อมแขนนี้
ที่เรียกว่าพิทุนั่นแหละครับ
โดนได้ประมาณ
ยินดี
การ
ที่หลบภัย
สะกด
อยากที่น้ำตาไหล
แบบบาลีมีการใช้พิทุนี่ก็ใช้ว่า
ซับ ตา
การใช้พิทุนี่เพื่อให้พยัญชนะเป็นตัวสะกดไม่ออกเสียงเข้าไปอย่างนั้นนะ
เธอ
ถ้ามีตัวพิทุนะครับ อุจุก เมื่อเช้านี้ท่านใช้พุทธภาษิต เรื่องอะไรครับ เมื่อเช้าจำได้ไหม
อะไร
ที่ท่านออกอ่าน อะไรนะ
ไม่รู้อ่ะ
พุทธศาสนาสุภาษิต
หากเธอนั้นไม่มี
ผมออกธรรมะ
ธรรมะ
ใช่
อ๋อพูดถึงเรื่องสามัคคี
ค่า เสร็จ
ใช่หรือเปล่า
ที่ใจเธอ
ถึงร่างกายของตน
อ๋อร่างกายโอ้ ผมเข้าใจผิด
ไม่ใช่ร่างกายของเราอยู่ ไปเรื่อย
โอ้ม.2ลืมไปว่าม.2
เฮ้ยพี่ทำไมผมมีเลยอ่ะ
ถ้าอยากรู้อ่ะก็ไปดูในคลิป
เออผมอ่ะ
โลเปล่าแล้วน้อง
ครับ ผม
กูวิ่งแข่ง
บันทึกไว้อยู่ยังไม่ได้เปิดดูนะครับ นะ พุทธศาสนาสุภาษิตนะครับ จะมีตัวอ่าน
เธอนั้นไม่มี
เป็นภาษาบาลีคำอ่านคำแปลอยู่ครับ
อยู่แต่ในห้อง
ยังเวเสวติตาทิโสนี่
ใจเธอ
คำอ่านก็คือยัง
รู้จะ ทำ
เว
ไร
เสวติตาทิโส
เธอ
คำแปลก็คือคบคนเช่นไรย่อมเป็นเช่นนั้น
เพื่อให้ กินหัว
อันนี้ท่านเชื่อไม่เชื่อ จริงไม่จริง ให้ท่านพิจารณาดูนะครับอันนี้บังคับนะครับ ยังเวเสวติตาทิโส
นะ
แปลว่า คบคนเช่นไรย่อมเป็นเช่นนั้นจริงไม่จริง
กูเชื่อให้ตัดตรงเนี้ย ปากแตกอ่ะ เออ
ไม่จริง
คบคนพาลพาลไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลนะ คบเช่นไรต้อง ดูที่ตัวตน
คบจีวร
<laughs>
ได้ล้นทั้งเป็น
จะคบ ให้ ตัวตนดีก็ต้องดูที่
ไม่ออกไปนะ
เนี่ยยัง
ไอ้
ไม่มียาง
ต้องก่อน
บุคคลรอบข้างนั่นแหละครับ
เสียงที่ของแมนอ่ะ
เป็นหนูน้อยหมวกแดงก็ได้เป็นอิสลามก็ได้
จริงๆในตัวเรา
ลามเลยกู
นี่มีอะไรครับนิสัยความรู้หรือ
มีตับไตไส้พุง
ถ้ามีตับไตไส้พุงในตัวเราใช่มีตับไตไส้พุงมีท้อง
ฉัน
มี
ว่า
ของไว้ย่อยอาหารเมื่อเรา อะไรครับเอาอาหารเอาขนมเอาน้ำ เอาอะไรเข้าไป
ถ้าสมมติว่าไม่มีกระเพาะแล้วเรากินก็ถ้าเราไม่ ปากเรากินทางหูดังได้ไหมทาง
เดี๋ยวนี้ ไม่ได้ครับทางหูด่างบ่ได้แต่ ทางจมูกได้เห็นไหมคนที่ป่วยอะไรครับเขาหยอด
ไว้อัลไซเมอร์
อาหารทางร
ทางประตู
ูจมูก รูจมูกแล้วก็รูปากนี่แหละมันผ่านต้องผ่านลำคอเข้าใจไหมต้องผ่านลำคอ
ถ้าเราไม่มีหัวล่ะจาน
จะเหลือเหรอ <laughs> จะเป็นคนเหรอ
เอาสมองมาไว้ที่คอแล้วเอามาไว้ที่หน้าอกไง
โอ้ถ้าเปลี่ยนได้อย่างไงก็เป็นหุ่นยนต์ละเก่งละ ในร่างกายคนเราในมนุษย์เราเนี่ยเป็นร่างกายที่ประเสริฐและวิเศษที่สุดในโลกก็ว่าได้ ไม่มีอะไรที่จะ
มันพิเศษสุดคือเอเลี่ยน
ไม่มีอะไรพิเศษสุดเท่าคนเราหรือมนุษย์อีกแล้วในโลกนี้
ก็เอเลี่ยนไง
ครับคิดดูว่าร่างกายเราถ้ามีบาดแผลไปรับกระทบกับอะไรอีกนี้สักหน่อยอาจจะเจ็บปวดอยู่ระยะ1 อาทิตย์2 อาทิตย์หรือเดือน2 เดือน หายเลยมารักษา
ได้หมดเวลา
อย่างครับ
เล่นกี่นาที
เหลืออีก3 นาที
เฮ้ยยัง3 นาที
ร่างกายเราก็จะอะไรครับประสาน
ผสานผสม
ร่างกายให้หายเป็นปกติ ดี ทำไมเราต้องมีเจ็บมีไข้ได้ป่วยล่ะ ทำไมเรามี
โอ้ทำไมไม่มี
ตัวร้อนปวดหัวตัวร้อนเจ็บไข้ไม่สบาย
มันต้องมีมันอยากให้คนเราตายได้
เพราะอาจจะมี
มันอยากให้เรา
ร่างกายเราเกิดภูมิแพ้
ไม่มีแพ้หรอ
อาจจะเจอฝนเจอละอองฝน
เจอฝนเข้าโรงพยาบาลซักง่ายๆตาย
เจอแดดแรงเนี่ย คือภูมิคุ้มกันเราไม่อะไรครับปรับสภาพไม่ทันก็ทำให้เจ็บไข้ไม่สบายได้เหมือนกัน
ดี
หรือไม่เราอาจจะไปอะไรได้ รับสารพิษจากที่อื่น
ที่ไหนล่ะ
พิษจากเคมีพิษจากฝุ่นละออง
ที่คอบ้าน
พิษอาจจะ ฝุ่นละอองของพืชที่ มีอะไรมีพิษเนี่ย ก็ทำให้ อะไรครับไม่สบายได้เหมือนกัน หรือพิษที่ได้จากอะไรครับ
ได้จากฝนได้จากฝุ่น
พิษที่สัตว์ร้ายอย่างเช่นงูเห่างูจงอาง
เงามือ
อะไรเงี้ย
งูเห่า
แมงป่องตะขาบพวกนี้ก็สัตว์มีพิษ
แป้งมอง
เนี่ย
แป้งมอง
อย่างครับ ก็ที่จะพูดว่าในตัวเราก็จะเป็นอะไรนิสัยเราอาจจะบางครั้งอาจจะมีความคิดที่ดีพูดดีสร้างสรรค์บางครั้งเราก็คิดไม่ดีนิสัยก็
สร้างสรรค์ ดี
<laughs> แย่มีทั้งแย่มีทั้งดีอยู่ในตัวเราเองใช่ไหม
ส่วนมากคนเราจะดีมากๆ
เนี่ยเขาจึงยกคนเรานะครับคนก็บอกว่าคบคนเช่นไรย่อมเป็นเช่นนั้นหมายความว่าการคบคน การคบคนจึงต้องระวังให้ดีเพราะการคบบุคคลเช่นใดย่อม
คบพระ คบพระย่อมโดน
ทำให้เป็นบุคคลเช่นนั้นไปด้วย คนสามารถแบ่งเป็นสองประเภทคือคนดีกับคนไม่ดี
คน
คนดีหมายถึงว่าทางธรรมมีเจตนาเอื้อเฟื้อไม่ลักขโมย พูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์และเป็นความจริงครับ ว่า ถ้าทางธรรมก็มีความขยันประกอบอาชีพสุจริตหลีกเลี่ยงอบายมุขไม่เอารัดเอาเปรียบเหนือสังคมหรือเอาเปรียบผู้อื่นครับ
ผมให้อาจารย์เลือกนะระหว่างคนไม่ดีกับคนไม่ดีอาจารย์เอาไหน
ก็ในตัวเรา
คนไม่ดี
ใจเราก็อยากเจอคนดีทั้งนั้นเลยใช่ไหม
โอ้ยแค่ยืนเลยปีนึงอะ ว่าได้
แต่ว่า โดยกิเลสของคนเรา
ได้เกือบยังสนาม
ครับโดยกิเลสคนเราก็ส่วนใหญ่ก็มันก็อยู่ในใจเราแหละคนที่ไม่ดีก็ทางธรรมท่านบอกว่า ชอบประทุษร้ายทรมานสัตว์ลักขโมยและ ฉ้อโกงพูดคำหยาบคิดแค้นพยาบาทเนี่ย ทางโลกก็เป็นคนขี้เกียจ ทำงานไม่ประสบความสำเร็จไม่ชอบศึกษาหาความรู้เหล่านี้นะครับ ยังไม่หมดเวลาเลย
หมดแล้วจะ4 โมงแล้ว
โอ้โหอย่างนี้ชอบไปเร็วเถอะครับเอานมัสการครับ ครับหน้าอันนั้น ไปเจอกันใหม่นะครับโชคดีพี่ชัย
ไม่มีโชคดีมีใจผมไม่ได้ไปไหนไกลสักหน่อย
ร่ำรวย
อาจารย์
สำเร็จ
ทำไมกล้องอาจารย์เป็นแบบนั้นอ่ะสีชมพู
ในเรียนการศึกษา กล้องเขามีความรักครับ คนมีความรักสีมันออกอย่างนั้น
เอ๊ะ
<laughs> ครับเดินทางปลอดภัยครับสำเร็จในการเรียนการศึกษาด้วยกันแล้วกันครับ โชคดีครับ คุณอนุโมทนา กับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังด้วยนะครับ สาธุอนุโมทนาครับผม โอ้ได้ยินไหมเนาะครับก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะจุงกะ โชคดีบ๊ายบาย